กราบนมัสการพระอาจารย์นะคะ อ่าวันนี้นะคะได้นำลูกเณรจำนวนทั้งหมดกี่องค์คะมามาฉันเพลนะคะ
ลูกเณรจำนวนทั้งหมดหนึ่งร้อยสองรูปโยม แล้วก็เป็นสามเณรโครงการ บรรพชาเฉลิมพระเกียรติ
ลูกเณรนี้เออช่วงนี้คือทำกิจกรรมอะไรคะ
เอ่อก็มีกิจกรรม ช่วงนี้ก็คือเรียนซัมเมอร์ไปเรียนอยู่กับนักเรียนที่โรงเรียน แล้วก็มีกิจกรรมพวกสวดมนต์ธรรมะวิปัสสนากรรมฐาน
คือตอนนี้คือบวชภาคฤดูร้อนช่วงซัมเมอร์ใช่ไหมคะ
อ่าใช่เลยโยมภาคภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
เอ่อในด้านนี้คือช่วยปลูกฝังเรื่องอะไรบ้างคะ
อะไรนะโยม อะไรนะ
ช่วยช่วยปลูกฝังเรื่องอะไรบ้างคะลูกเณร
ช่วยปลูกฝังในเรื่องของเอ่อความกตัญญูความมีระเบียบวินัย ครับอย่างเช่นความกตัญญูก็คือมีการรู้คุณ บุพการีพ่อแม่แล้วก็ผู้มีพระคุณ แล้วก็ความมีระเบียบวินัย ในเรื่องของการใช้ชีวิต ร่วมกับสังคม อะไรประมาณนี้
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ค่ะ
ได้ยินไหม ไว้ใต้โต๊ะ นั่งกินเก้าอี้วาง
เข้ามาป่าที แล้วที่ก็ทำตัวให้เรียบร้อยนะลูก